นิสสัน NAVARA ปีศูนย์เก้าครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา หก สปีด สีสันรถคันไม่ค่อยสวยนะครับ มีคลิปด่างแดดเลียครับ เอาไปขับเข้าไร่เข้าสวนครับ แม็กเดิมโรงงานครับ ยางดอกลึกๆเลย เล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบภาษีหกแปด รถสองมือจากป้ายแดงนะครับคันนี้ สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ขับขี่ดีครับ ภายในสวย แผงประตู รุ่นนี้แคปเปิดได้นะครับ สภาพไม่น่าเชื่อว่าเป็นสองมือจากป้ายแดงนะครับ ไมล์แค่แสนกว่าๆเอง ขับขี่ดีเลยช่วงล่างดีคัสซีสวย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ สีรอบตัวประมาณนี้ครับ ด้านด้านแดดเลียริ้วรอยปกติทั่วไป ของรถบ้านนอกนะครับ ขับไกลมาจากหนองบัวลำพูครับคันนี้ม้วนเดียวจบๆรอบตัวประมาณนี้เลย หลังคาแดดเลีย เครื่องชมข้อเสียนะกระจกฝั่งนี้แตกนะแปะเพิ่ม ติดทีเดียวครับนิ่มๆเงียบๆเลขไมล์อีกสักพักนึงมันจะขึ้นนะครับ ประมาณแสนกว่าแสนสามพันมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับขึ้นละเอ้ยแสนหนึ่งหมื่นประมาณนี้ครับ ของสมห้องเครื่อง เครื่องนิ่มๆนะครับ เดินเรียบๆเลยครับ รถขับขี่ดี รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสมิธโฮมปาร์คต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ คันนี้เปิดราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็โทรเข้ามาครับ บ๊ายบาย